คุณกำลังฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว วิทยุสำหรับทุกคนในครอบครัว
สวัสดีทุกวันในไลน์อย่างมั่นใจได้แล้ว เพราะ Gen สี่สิบ Up อย่างเราจะเก็บหมวกใบโปรดกับผ้าโพกที่เคยใช้เข้าตู้ไว้ แล้วโชว์ผมสีเข้มแทนดอกเหลาที่เคยกวนใจ แบบไร้กลิ่นฉุนได้ด้วยตัวเอง นี่ไง แชมพูสมุนไพรปิดผมขาวเดแฮร์เพื่อนใหม่ติดห้องน้ำบ้านเรา แค่ใช้เวลาหมักสัก ยี่สิบ นาที แล้วล้างออก ก็พร้อมออกจากบ้าน ลดวัยได้เต็มพลังอีกครั้งแล้วนะ อ่ะ ไปตำต่อกันได้ทั้ง Shopee Lazada รวมทั้ง ไลน์ Shop at Dayhair หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด
อัปเดตข่าวกีฬาในเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุล
สวัสดีครับ สาธิตกรีกุลครับค่ำวันนี้ค่ำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เรื่องที่จะคุยก็น่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลอังกฤษเป็นหลักแล้วกันนะครับ วันนี้ต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็พูดถึงผลของการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพรอบ สาม ซึ่งเมื่อวันอังคารเนี่ยมีเตะกันไปแล้ว สิบ คู่ และเมื่อวานนี้ก็คือคืนวันพุธ ก็มีเตะกันไปอีก หก คู่นะครับ ในรอบ สาม ของลีกคัพเหลือ สามสิบสอง ทีม เพราะฉะนั้นก็มี สิบหก คู่ แล้วก็เตะกันไป ตอนนี้รู้ผลครบถ้วนแล้วนะครับ เพราะว่าการแข่งขันในรอบ สาม เนี่ยรู้ผลในนัดเดียวเลย ถ้าเสมอ ก็ต้องดวลจุดโทษชี้ขาดเลย แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเสมอก็จะ มีการต่อเวลาพิเศษก่อน ต่อเวลาไปอีก สามสิบ นาที แต่กฎของลีกคัพในรอบต้นๆเนี่ยก็จะไม่มีการต่อเวลา ถ้าเสมอปุ๊บ เก้าสิบ นาที ยิงจุดโทษชี้ขาดเลยนะครับ หลายคู่ มีการ ดวลจุดโทษชี้ขาด ทีมใหญ่บางทีมกว่าจะลุ้นผ่านเข้ารอบ สี่ ซึ่งเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปได้ก็มีเหมือนกันที่เกือบเอาตัวไม่รอด บางทีม ถึงขั้น ไม่รอดม่องเท่ง ตกรอบไปเลยโดยที่ไม่ได้ไปลุ้นถึงจุดโทษก็มีหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ที่ตกรอบไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นการ ตกรอบจากการพ่ายแพ้คาบ้านด้วยเมื่อคืนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ เมื่อวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนคงจะได้ติดตามแล้วกับการที่ แมนยูไนเต็ด บุกไปเยือนเวสต์แฮมที่ ลอนดอนสเตเดียมรังของทีมขุนค้อนและทีมปีศาจแดงก็บุกไปเฉือนเอาชนะได้อย่างหวุดหวิดในช่วงท้ายเกมสองประตูต่อหนึ่งชนิดที่มีดราม่ากันแบบสุดๆว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีทั้งลูกที่ควรจะเป็นจุดโทษแล้วผู้ตัดสินไม่ให้แล้วก็มีทั้งการให้จุดโทษ แต่ก็มีการเซฟได้ชนิดเหลือเชื่อในช่วงทดเวลาพิเศษ ซึ่ง ในเกมนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดสุขสมหวังที่บ้านของเวสต์แฮมแต่เมื่อคืนผลที่ออกมาแตกต่างกันครับ เมื่อคืนนี้ เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรังของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง แต่แมนยูไนเต็ดที่โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยให้ผู้เล่นตัวจริงได้พักเกือบทั้งทีมหมายถึงสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงสนามจากเกม เมื่อวันเสาร์ ในเกมพรีเมียร์ลีกกับเวสต์แฮมเนี่ย ก็ให้ได้พักแล้วก็ส่งตัวสำรอง ลงสนาม ตัวสำรองนี้ในที่นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบางคนที่เป็นตัวเก่าๆบางคนก็ไม่สามารถแย่งตำแหน่งในทีม ตัวจริงได้ในช่วงของการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เนี่ยก็ได้ลงสนามไปกันอย่างเรียกว่าเป็นโอกาสของแต่ละคนเลยนะครับ เพราะว่าในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งโดยปกติแล้วผู้จัดการทีมของทีมไหนก็ตามก็จะต้องให้ ตัวผู้เล่นที่เขาคิดว่าดีที่สุด ลงสนาม แต่ในเกมฟุตบอลถ้วยโดยเฉพาะยิ่งถ้วยใบเล็กของอังกฤษอย่างลีกคัพเนี่ยหลายๆทีมก็จะจัดตัวผู้เล่นแบบผสมผสานเอาตัวสำรองลงเอาตัวตัวที่แบบ เป็นดาวรุ่งลง แมนยูไนเต็ดเมื่อวานนี้แม้ว่าตัวผู้เล่นที่ลงสนามจะเป็น ตัว สำรอง เกือบทั้งชุด แต่ถ้าดูจาก ตัวผู้เล่นชื่อชั้นแล้ว ยังไงก็ต้องถือว่าก็ไม่ใช่เป็นทีมชุดที่แย่อะไรถึงขนาด และการที่พวกเขาเล่นในบ้านตัวเองพวกเขาก็ควรจะ เอาชนะ ได้แต่กลับกลายเป็นแพ้คาบ้านไปนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงผลการแข่งขันในวันอังคารโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองทีมใหญ่ที่เตะและรู้ผล ไปก่อนแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคารทั้งทีมที่เป็นแชมป์เก่าของ ถ้วยใบนี้แล้วก็เป็นแชมป์ในสามฤดูกาลหลังสุดติดต่อกันมาแล้วก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เมื่อวันอังคารก็ถล่มวีคอมวันเดอเรอร์สไปถึงหกประตูต่อหนึ่ง ก็เป็นทีมที่ห่างชั้นกว่ากันเยอะอยู่แล้วนะครับ แมนซิตี้ก็ผ่านเข้ารอบไปแบบ ฟอร์มสวยหรูเช่นเดียวกับ ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเองแม้ว่าจะเจอทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยกันอย่างนอริชซิตี้ แต่นอริชห้านัด ในพรีเมียร์ลีกกับการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีคะแนนเลยแพ้ห้านัดรวด นอกจากนั้นในเกมนัดเปิดฤดูกาลของนอริช พวกเขาก็ยังแพ้ลิเวอร์พูลคารังแคโรโรดของพวกเขาเองมาแล้วศูนย์ประตูต่อสามเมื่อวันอังคารก็ เหมือนเดิม เล่นในบ้านตัวเองสำหรับนอริชแล้วก็ต้านลิเวอร์พูลไม่อยู่ก็แพ้ไปอีกศูนย์ประตูต่อสามเหมือนกัน แม้ว่าลิเวอร์พูลจะใช้ผู้เล่นที่ เรียกว่าเป็นตัวสำรองพวกดาวรุ่งผสมผสานกันนะครับแต่ทีมเรียกว่าทีมที่ไม่ใช่ชุดใหญ่ แบบ full team ของเยอร์เกนคล็อปที่ส่งลงสนามไปก็ยังเหนือกว่า นอริชเยอะแล้วก็ชนะไปแบบขาดลอยเช่นกัน นอกเหนือจากนั้นนะครับในเกม เมื่อวันเสาร์เนี่ย คู่อื่นๆที่ มีเตะกันไปนะครับ ก็ มีเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดก็คือทีมที่ ขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้แล้วก็ถือว่าผลงาน ในช่วงออกสตาร์ทห้านัดแรกของพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ด นับตั้งแต่ที่ลงเล่น เป็นทีมแรกสุดคู่แรกสุด ในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้เกมที่พวกเขาเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลแล้วก็ชนะอาร์เซนอลไป สองศูนย์ เมื่อวันอังคารเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเจอกับโอลแดมแอตเลติก ก็ชนะไปสวยหรู เป็นทีมที่เรียกว่าชนะขาดลอยที่สุดก็ว่าได้ก็คือเจ็ดประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับโดยครึ่งแรกก็นำอยู่ถึงห้าประตูต่อศูนย์แล้ว ใน เจ็ดประตูของ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย มาคัส ฟอส ทำคนเดียว สี่ประตู ลูก หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษตั้งแต่สามนาทีแรกหลังจากนั้นลูก สองศูนย์ ก็ตามมาด้วยตัวเขาเอง แล้วก็มาเป็น ยูแอนวิซ่า กับ ผู้เล่นของ ทางด้านโอแดมที่ทำเข้าประตูตัวเองเป็นลูก สามศูนย์ กับ สี่ศูนย์ นะครับราฟาเอล เดียร่านี่คือผู้เล่นของโอแดมที่ทำเข้าประตูตัวเอง จากนั้น ลูกลูก สี่ศูนย์ เนี่ยนาที สี่สิบสาม นาทีถัดมาอีกไม่กี่อึดใจนาที สี่สิบสี่ มาคัสฟรอสก็ทำแฮตทริกได้ตั้งแต่ยังไม่หมดครึ่งแรกเลยครึ่งแรกนำ ห้าศูนย์ ครึ่งหลังถึงนาที หกสิบ มาคัสฟรอส ทำเพิ่มอีกหนึ่งประตูเหมาคนเดียวสี่ลูกจากหกประตูของเบรนท์ฟอร์ดไปก่อนที่วิซ่าจะทำประตูที่สองให้กับตัวเขาเป็นลูก เจ็ดศูนย์ ก่อนหมดเวลา สามนาที นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ทำงานได้อย่าง สวยหรูเอามากๆนอกจากนั้นอขออภัยครับที่ผมบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ชนะในรอบสามมากสุดคือ เจ็ดศูนย์ ในขณะที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยัง ชนะ หกหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมีอีกทีมครับคือเซาแธมป์ตันบุกไปถล่มนิวพอร์ตเคาน์ตี้แปดประตูต่อศูนย์ครับแหมผมลืม ดูผลของคู่นี้ไปนิดหนึ่งนะครับ โดยแปดประตูต่อศูนย์ก็มีแฮตทริกฮีโร่เหมือนกันครับสำหรับทีมนักบุญ ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย แฮตทริกฮีโร่เนี่ยทำสามประตูได้ตั้งแต่ ยังไม่หมดครึ่งแรก แต่ส่วนของเซาแธมป์ตันเนี่ย ครึ่งแรกนำ สามศูนย์ นะครับบุกไป ถล่มนิวพอร์ตเนี่ยครึ่งแรกนำ สามศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ย คนที่เป็นแฮตทริกฮีโร่มาทำประตูลูก สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ และประตูปิดท้ายลูก แปดศูนย์ ในช่วงทดเวลา ลูก สี่ศูนย์ นาที สี่สิบแปด ลูก ห้าศูนย์ นาที ห้าสิบห้า นั่นก็คือโมฮัมเหม็ด เอลยานุซีนะครับทำคนเดียวสามประตู ในขณะที่มี อีกคนหนึ่งที่ทำสองประตูคืออามันโด โบฮา ทำประตูแรกกับประตูลูก หกศูนย์ ส่วนที่เหลืออีกสามลูกก็มาจาก เนธานเทลล่า คายวอลเกอร์ปีเตอร์ส แล้วก็เนธานเรดมอนด์นะครับซาแธมป์ตันก็ทำงานได้อย่างเลิศหรูเลยแม้ว่าในช่วงออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกด้วยกันนี้ผลงานของซาแธมป์ตันจะ ค่อนข้างย่ำแย่มากๆก็ตามนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีคู่ที่ยิงประตูกันเยอะอีกนะครับอย่างมีเบอร์ลี่ก็ เอาชนะ โรชเดลไปได้ สี่ประตูต่อหนึ่ง โดยมีแฮตทริกฮีโร่แล้วก็ทำคนเดียวสี่ประตูอีกเหมือนกันครับ คือเจโรดิเกสนะครับ ก็เป็นกองหน้าของเบอร์ลี่ที่เหมาคนเดียวสี่ลูกเลยครับหลังจากที่โรชเดลเนี่ยเป็นฝ่ายบุกไปนำเบอร์ลี่ที่เทิร์ฟมัวร์ก่อน ในช่วงต้นครึ่งหลังนาทีสี่สิบเจ็ด หลังจากนั้น เจโรดิเกสก็ตีเสมอนาทีห้าสิบ ช่วยให้ทีมนำ สองหนึ่ง นาทีหกสิบ แล้วก็ตามมาติดๆลูก สามหนึ่ง ในนาทีหกสิบสองก่อนจะปิดท้ายเหมาคนเดียวสี่ลูกลูก สี่หนึ่ง ในนาทีเจ็ดสิบหกครับก็ เรียกว่ามีแฮตทริกฮีโร่ของ หลายๆทีมกันเลยทีเดียวนะครับในรอบสามของลีกคัพฤดูกาลนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับที่ก็ชนะเยอะเหมือนกันนะครับคือชนะ เชลแนมทาวน์สี่ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มี อาร์เซนอลเองก็ถือว่าชนะ ในสกอร์ที่ขาดลอยเหมือนกันนะครับบุกไปถล่มเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ถึงหกประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอาร์เซนอลเนี่ยออกสตาร์ทสามนัดแรกในพรีเมียร์ลีก เสียไปเก้าประตูอย่างที่แฟนๆทราบแพ้รวดเลยนะครับหลังจากแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สอง ก็แพ้ เชลซีคาบ้านอีก ศูนย์สอง แล้วก็บุกไปเยือนแมนซิตี้ก็โดนแมนซิตี้อัดไปอีก ห้าศูนย์ สามนัดแรกพวกเขาเสียเก้าประตูยิงใครไม่ได้เลยแต่สองนัดหลังมาเนี่ยอาร์เซนอลชนะ นัดละ หนึ่งศูนย์ ใน สองนัดหลังของพรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะยิงได้สองประตูแล้วเสียไปเก้าประตูแต่พวกเขาก็เก็บไปหกคะแนนจากการชนะในสองนัดหลังเรียกว่าฟอร์มก็กำลังดีขึ้นมาละ และในเกมลีกคัพรอบสามนี้อาร์เซนอลก็ ยังชนะโดยยิงได้ถึงหกลูกแล้วก็ไม่เสียประตูอีกด้วยนะครับที่บุกไปพิชิตเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยครับก็ได้หกประตูนี่จาก แฮตทริกฮีโร่เหมือนกันคือเปียร์เอเมริกโอบาเมยองครับก็เราก็มีแฮตทริกฮีโร่กันเยอะเลยนะครับ โอบาเมยองเป็นคนทำประตูแรกให้อาร์เซนอลตั้งแต่นาทีสิบเจ็ด แล้วก็ลูก สองศูนย์ ก็จากตัวเขานาทีสี่สิบห้า ในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกไปหนึ่งนาที นิโคลาเปเป้ยังบุกลูก สามศูนย์ ได้อีก จากนั้นเข้าสู่ครึ่งหลังได้ ห้านาทีบุกโยซาก้า หนึ่งในดาวรุ่งของอาร์เซนอลแล้วก็ของทีมชาติอังกฤษนะครับก็ทำประตูลูก สี่ศูนย์ เปียร์เอเมริกโอบาเมยองมาทำแฮตทริกให้กับตัวเขาได้เป็นลูก ห้าศูนย์ นาทีหกสิบสาม และนาทีหกสิบเก้าก็เป็นอเล็กซองลากาเซตนะครับที่ทำประตูปิดท้ายให้อาร์เซนอลบุกไปถล่มเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ สวยหรูเลยทีเดียวครับ ส่วนที่ ต้อง ลุ้นกันแบบแพ้ชนะกันแล้วก็ ต้องมายิงกันถึง จุดโทษนะครับมีคู่ไหนที่ผมยังไม่ได้พูดถึงไปบ้างนะครับมีเบรนท์ฟอร์ดที่ถล่มโอแดม เจ็ดศูนย์ พูดถึงไปแล้วเบอร์ลี่ชนะรอชเดล สี่หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มวีคอม หกหนึ่ง ลิเวอร์พูลบุกไปพิชิตนอริช สามศูนย์ เปรสตันก็ชนะเชลแนม สี่หนึ่ง แล้วก็มีคู่ที่ต้องดวลจุดโทษชี้ขาดหลังจากเกม เก้าสิบ นาทีจบในสกอร์ สองสอง มีอยู่สองคู่นะครับที่จบ สองสอง แล้วก็ยิงจุดโทษชี้ขาด เอเวอร์ตันเป็นอีกหนึ่งทีมเป็นทีมพรีเมียร์ลีกที่ตกรอบ ไปตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคารบุกไปเยือน Queen's Park Rangers ที่ Loftus Road เสมอกัน สองสอง โดยที่ ก็เป็น Queen's Park เนี่ยเป็นฝ่ายนำก่อนตลอดนะครับชาลีออสติน ยิงให้ Queen's Park นำ หนึ่งศูนย์ ลูกาดีนตีเสมอให้เอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นออสติน ทำประตูที่สองให้กับตัวเขา ช่วยให้ Queen's Park นำอยู่ในครึ่งแรก สองหนึ่ง เข้าสู่ครึ่งหลังได้สามนาทีครับ อันดรอส เฮาเซนก็ตีเสมอให้กับเอเวอร์ตันได้แต่พอจบเก้าสิบนาที เสมอกันไม่มีต่อเวลาพิเศษอยู่แล้วนะครับก็ต้องดวลจุดโทษชี้ขาดและคู่นี้ดวลกันถึงแปดคนหลังจากที่ห้าคนแรกของทั้งสองทีมเนี่ย ยิงเข้าทั้งหมดครับ พอเสมอกันห้าต่อห้าก็ต้องดวล ต่อที่คนที่หก เจ็ด ถ้ายังเสมอกันอยู่นะครับก็เป็นแบบ sudden death ไปเรื่อยคนที่หกคนที่เจ็ดของทั้งสองทีมก็ยังยิงเข้าคนที่แปดของ เอเวอร์ตันคือทอมเดวิส ยิงไม่เข้าในขณะที่คนที่แปดของ ทางด้าน ควีนส์พาร์คก็ยังยิงเข้านะครับคือจิมมี่ดันก็ส่งผลทำให้อาร์เซนอลอ่าเอเวอร์ตันครับแพ้ในการดวลจุดโทษชี้ขาดให้กับควีนส์พาร์คไปเจ็ดประตูต่อแปดโดยควีนส์พาร์ค ยิงแปดคนเข้าทั้งหมดเลยนะครับเอเวอร์ตัน ทอมเดวิสมาพลาด คนที่แปด ส่วนซอมตันครับเป็นอีกทีมของพรีเมียร์ลีก เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอ สองสอง เหมือนกัน โดย ก็ต้องมาดวลจุดโทษชี้ขาดกัน และสุดท้ายก็เป็นทางด้าน ซอมตันที่ทำได้ดีกว่า โดยในส่วนของซอมตันเนี่ย เป็นฝ่ายตามหลังก่อน แล้วก็มา แซงนำ สองหนึ่ง ในครึ่งหลัง ก่อนที่จะโดน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตีเสมอเป็น สองสอง เอนดาซีเวนส์นะครับทำประตูให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนำตั้งแต่ แปด นาทีแรก อิบราฮิมา เดียโลตีเสมอซอมตันนาที ยี่สิบสาม หลังจากนั้นโมเมด ซาลิซูก็ทำประตูให้ทีมนักบุญนำ สองหนึ่ง นาที ห้าสิบสาม นาที หกสิบหก โอลิเวอร์แม็กเบอร์นีตีเสมอให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็น สองสอง ดวลจุดโทษชี้ขาดกันสำหรับคู่นี้ยิงกัน ห้า คน ยิง ห้า คนเนี่ยของทางด้าน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคนที่สองยิงพลาด ของทางฝั่งซอมตันมาคนที่สามยิงพลาด เท่ากับว่าผ่านสามคนเสมอกันอยู่ สองสอง คนที่สี่ของซอมตัน อิบราฮิมาเดียโลทำประตูในเกมได้ก็มาทำประตูจากลูกจุดโทษได้ด้วยนะครับช่วยให้ ซอมตันนำ สามสอง คนที่สี่ของ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คือโอลิเวอร์แม็กเบอร์นีทำประตูในเกมได้แต่ในการดวลจุดโทษชี้ขาดนี่เขายิงพลาดก็เลยทำให้ผ่านสี่คน ทางด้านซอมตันนำ สามสอง นั่นหมายถึงว่าคนที่ห้าของซอมตันถ้ายิงเข้าชนะเด็ดขาดทันที เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะ หมดสิทธิ์ลุ้นยิงคนที่ห้าเลยนะครับถ้าเกิดถ้าเกิด ทางด้าน ซอมตันยิงได้แล้วก็เป็น โอริโอโรเมโอ ที่ยิงเข้าไปได้ก็เลยทำให้ ซอมตันชนะในการดวลจุดโทษชี้ขาดไปสี่ประตูต่อสองนะครับ ส่วน วัตฟอร์ดเนี่ยแพ้สโต๊กซิตี้คาบ้านหนึ่งประตูต่อสาม และวีแกนแอตเลติกก็แพ้ซันเดอร์แลนด์คาบ้านศูนย์ประตูต่อสอง อีกทีมพรีเมียร์ลีกที่ ต้องดวลจุดโทษชี้ขาด ก็คือลีดส์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนฟูลแลมที่คาเรนคอตเทจเสมอ ศูนย์ศูนย์ คู่นี้ก็ยิงจุดโทษกันแปดคนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในห้าคนแรกเนี่ย พลาดกันฝั่งละสองคน โดยของ ฟูลแลมนี่พลาดคนแรกกับคนที่สี่ ส่วนทางด้าน ลีดส์ พลาดสองคนคือคนที่สี่กับ คนที่ห้านะครับ ก็เลยทำให้ ต้อง ดวลกันต่อคนที่หกคนที่เจ็ดยังยิงเข้าทั้งคู่เสมอกันอยู่ ห้าห้า พอคนที่แปดโรดิโก มูยิส ของทางด้านฟูลแลมยิงเข้า อ่ายิงไม่เข้านะครับส่วนของลีดส์คนที่แปดคือสจวต แมคคินสตรียิงเข้าก็เลยทำให้ลีดส์ก็ผ่านเข้ารอบสี่แบบหืดจับดวลจุดโทษชนะไปหกประตูต่อห้าครับ ส่วน เมื่อคืนนี้หกคู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่ได้บอกนะครับเล่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดตัวผู้เล่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแทบจะยกชุด ผู้รักษาประตูนี่เมื่อคืนนี้ ดีนเฮนเดอร์สันตอนนี้หายเจ็บกลับมาแล้ว พูดง่ายๆคือในช่วงออสตาร์ท พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เนี่ยเขาก็โดนดาบิดเดคาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกลับไปอย่างถาวรแล้วหลังจากที่เดคาก็โชว์ผลงานได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นฮีโร่เลยช่วยให้แมนยูไนเต็ด ไม่โดนเวสต์แฮมตีเสมอในช่วงทดเวลาของเกมที่ลอนดอนสเตเดียมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาเซฟจุดโทษไม่ได้มาเลย ร่วมสี่ปีครึ่งคือตั้งแต่เดือนเมษายนของปีสองพันสิบหก ห้า ขออภัยห้าปีครึ่งนะครับในเกมรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ เขาเซฟได้ แล้วหลังจากนั้นเขาไม่เคยเซฟลูกจุดโทษได้เลยในรายการไหนก็ตาม ให้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ย ก็เพิ่งมาเซฟได้ จาก การยิงของมาร์คโนเบิลที่เดวิดมอยส์ตัดสินใจส่งตัวลงไปปุ๊บให้ไปยิงจุดโทษปั๊บเลย มาร์คโนเบิลก็ถ้ายิงเข้าก็เป็นฮีโร่ของเวสต์แฮมแต่พอยิงไม่เข้าปุ๊บ ดาบิดเดคาก็เป็นฮีโร่ของแมนยูไนเต็ดหลังจากนั้นไม่กี่อึดใจผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลานะครับ แต่เกมเมื่อคืนนี้โซชาก็ให้โอกาสตัวสำรองหลายๆคน ดีนเฮนเดอร์สันเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาก็เปลี่ยนจากอารอนวันบิซาก้าเป็นเดียโก้ดาโล แบ็คซ้ายก็ให้ลุคชอได้พักเป็นอเล็กซ์เตเลสลง คู่เซนเตอร์ฮาฟก็ ให้ทั้งแฮร์รี่แม็กควายกับราเฟลวารานได้พัก ส่งวิกตอร์ลินเดเลฟ ลงยืนคู่กับเอริกไบยี่ ในแดนกลางให้เนมยามาติชได้กลับมาลงสนามหลังจากที่ในเกมกับ เวสต์แฮมเนี่ยใช้เฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ ไล่คนที่ได้ลงไปตัวจริงก็คือดอนนี่ ฟันเดอร์เบกครับ ส่วน ในแนวรุก เจสซี่ลินการ์ดได้ลงสนามเป็นตัวจริง เช่นเดียวกับเจดอนซันโชที่ทั้งคู่นี้ลงไปเป็นตัวสำรองในเกมกับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีก ควนมาต้า ก็ได้ลงสนาม เป็น ตัวจริง ตำแหน่งก็เหมือนแทนที่ของบรูโน่แฟร์นันส์นะครับส่วนอองโตนี่มาเซียลก็ได้ยืนเป็นหน้าเป้าคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำมา สี่ประตูจากการลงเล่นสามนัดแรกให้กับแมนยูไนเต็ดสองเกมในพรีเมียร์ลีกและอีกหนึ่งเกมในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้พักเหมือนกัน นี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูไนเต็ดที่พบกับเวสต์แฮม จะบอกว่าเป็นตัวที่ขี้เหร่ก็ไม่ใช่ละ มันอยู่ที่ว่า ถ้าพวกคุณทำผลงานได้ดีตาม ตามชื่อเสียง หรือตามที่ควรจะทำได้ แม้แต่ก็ไม่ควรจะแพ้คาบ้านแต่ที่แพ้คาบ้านก็ต้องยอมรับว่า ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงไปเนี่ยรวมถึงเปลี่ยนตัวลงไปเมสันกรีนวูดบรูโน่แฟร์นันส์ แล้วก็ แอนโทนีอิลังกาก็ไม่มีใครช่วยพลิกเกมได้บรูโน่เองลงไปแทนเจสซี่ลินการ์ดนาทีเจ็ดสิบสอง เกือบยี่สิบนาทีที่อยู่ในสนามก็พยายามอะพยายามทำเต็มที่แต่กลายเป็นว่าบางทีความพยายามของเขาเนี่ยมันเหมือนว่าจะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ลูกที่ควรจะเปิดให้เพื่อนก็กลายเป็นไม่เปิดพยายามยิงเองแล้วก็กลายเป็นว่าแทนที่จะมีลุ้นก็เลยหมดลุ้นไป เมสันกรีนวูด ยังพยายามแล้วยังได้ลุ้นมากกว่าด้วยซ้ำหลังจากลงไปแทนควรมาต้าในนาทีหกสิบสองนะครับแต่ก็ไม่สามารถช่วยทำประตูได้ก็ต้องให้เครดิตผู้เล่นของเวสต์แฮมทั้งหมดซึ่งผู้เล่นของเวสต์แฮมหลายๆคนที่เป็นตัวจริงจากในเกมพบกับแมนยูไนเต็ด ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้พัก ผู้รักษาประตูก็เปลี่ยนเอาอังฟองส์อาเรโอล่า ลงทำหน้าที่ แทนลูคัสฟาเบียนสกี้แต่อาเรโอล่าก็เหนียวเหลือเกินนะครับก็เรียกว่ายิงไปไงก็เขาก็เซฟได้หมด รวมถึงผู้เล่นตัวสำคัญอย่างเดแคนไรส์ก็ได้พักและก็อีกหลายๆคนนะครับ คือเดวิดมอยส์ก็ส่งตัวสำรองหลายๆคนให้ได้ลงสนามเหมือนกันเพราะฉะนั้น สำรองต่อสำรองอ่ะเจอกันอ่ะพูดง่ายๆแต่กลายเป็นเวสต์แฮมหลังจากได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่เก้านาทีแรกจากมานูเอล ลันซินี พวกเขาก็ ทำได้ดีรักษาสกอร์ที่นำไว้ได้จนจบเกมแม้แต่ช่วงท้ายๆเกมต้องพยายามเดินเกมบุกหวังจะตีเสมอให้ได้ คือถ้าตีเสมอได้ยังไงก็ไปลุ้นจุดโทษนะครับ แต่กลายเป็นว่าบุกขึ้นไปขยับขึ้นสูงกันเยอะ ทำประตูไม่ได้และยังโดนทางด้านเวสต์แฮมสวนกลับเวสต์แฮมเองเนี่ยเกือบจะได้ประตูที่สองเป็นการฝังแมนยูไนเต็ด จริงๆเนี่ยท้ายเกมเวสต์แฮมมีโอกาสได้ประตูไม่ต่ำกว่าอีก สองสาม ครั้ง ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยช่วยเซฟไว้ทั้งหมดนะครับไม่งั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดจะแพ้คารังเละกว่านี้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ย แน่นอนมันก็ต้องโทษโอเลกุนาโซชา เหมือนเดิม แต่ผมมองว่าเกมเนี้ย โซชาอาจจะ ไม่สมควรโดนโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนตำหนิแบบเต็มที่เหมือนกับที่ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์โซชากับหลายๆเกมที่ผ่านมา เพราะว่าโอเคเมื่อคืนนี้ ผมก็มองว่าการที่เขาจัดตัวอย่างนี้มันก็อยู่ที่ตัวลูกทีมเองว่าจะทำได้ดีแค่ไหนอย่างที่ได้บอกนะครับแต่นักเตะทำได้ไม่ดีพอเองก็ต้องโทษตัวเอง นักเตะแต่ละคนก็ต้องยอมรับว่า คุณมีโอกาสแล้วเจดอนซันโช ย้ายมานี่ยังทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้กับแมนยูไนเต็ดไม่ได้เลยดอนนี่แฟนเดอร์เบกคุณมีโอกาสได้ลงเต็มๆแต่คุณก็ช่วย ปั้นเกมอะไรให้ทีมได้ไม่มาก ตัวสำรองคนอื่นๆในแผงหลังทั้งหมดเนี่ย มีไม่กี่คนเนี่ยเมื่อคืนที่เล่นแล้วดูแบบเออยังโอเคแน่นอนดินเฮเดอร์สันคนหนึ่งแหละ วิกตอร์ลินเดเลฟผมว่าก็ยังพอได้ เจสซี่ลินการ์ดอย่างน้อยก็ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นพยายามอย่างเต็มที่ที่จะลุ้น ช่วยทีมให้ได้ประตูนะครับต่างกับอองตินี่มาเซียลนี่ไม่ไหวเลยนะครับมาเซียล แล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเรื่องของการขาดความทุ่มเท หลายคนก็บอกว่า ปล่อยไปเถอะสำหรับมาเซียลนะครับแล้วก็มีข่าวบอกว่าเดือนมกราคมตลาดซื้อขายรอบสองเปิดเนี่ย มาเซียลน่าจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลายๆคนของแมนเต็ดที่โดนปล่อยตัวอีกสองคนที่เป็นตัวเก่าได้ลงเล่นแล้วก็ช่วยทีมไม่ได้ หลายๆคนใช้คำว่า หมดสภาพหมดเขี้ยวเล็บแล้วก็ว่าได้หนึ่งก็คือเนมยามาติชช้าแล้วก็ส่งผลเสียในการที่จะตัดแนวรุกของเวสต์แฮมเยอะยังมีอาการเล่นตุกติกหงุดหงิดหลายๆครั้งซึ่งผมก็เห็นด้วยกับหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ามาติชเมื่อคืนนี้ นอกจากจะ ช่วยทีมอะไรไม่ได้แล้ว การแสดงออกในเกมที่แบบมีลูกตุกติกเนี่ยผมก็ มองว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่ดีแล้วก็ควรทำมันไม่ได้น่าชื่นชม กับสมควรโดนวิพากษ์วิจารณ์จริงอีกคนเหมือนพยายามอ่ะแต่ก็ ช่วยทำอะไรไม่ได้จริงๆนั่นก็คือควรมาต้านะครับเพราะฉะนั้นแมนเต็ดก็สมควรกับการตกรอบไปเพราะว่าถ้าเล่นได้แค่นี้ไม่คู่ควรกับการที่จะเป็นผู้ชนะอยู่แล้วนะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์กับวูฟอันนี้ก็ต้องดวลจุดโทษชี้ขาดเหมือนกันหลังจากที่ในเกมเสมอกัน สองสอง โดยสเปอร์นี่นำ สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งทางของครึ่งแรกอะตองเกียนดอมเบเล่ หนึ่งศูนย์ นาที สิบสี่ แฮร์รี่เคนบวกลูก สองศูนย์ นาที ยี่สิบสาม ทางด้านนูโน่เอสปิริโตซานโตก็ให้โอกาสแฮร์รี่เคนได้ลงสนามเพื่อให้แบบพยายามเรียกความมั่นใจเพื่อให้ยิงประตูให้ได้เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกห้านัดไปนี้เขายังยิงไม่ได้เลย ก็ยิงได้จริงๆนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนแต่กลายเป็นว่าวูฟมาตีเสมอได้นาทีสามอาตีไข่แตกจากเลนเดอร์เดนดอนเคอร์นาทีสามสิบแปดแล้วก็เป็นดานิเอลโพเดนส์ตีเสมอนาทีห้าสิบแปดก็ต้องโดนจุดโทษชี้ขาดโดนจุดโทษชี้ขาดเนี่ยกลายเป็นว่าวูฟที่ยิงก่อนยิงเข้าแค่สองคนแรกครับสามคนหลังยิงไม่เข้าเลยในขณะที่สเปอร์ยิงทีหลังสามคนแรกยิงเข้าคนที่สี่ยิงไม่เข้าก็เท่ากับว่าผ่านสี่คนสเปอร์นำ สามสอง พอคนที่ห้าของวูฟยิงไม่เข้าสเปอร์ก็ไม่ต้องยิงถึงคนที่ห้าเลยก็ชนะไปโดยเด็ดขาดสามประตูต่อสองก็ได้ผ่านเข้ารอบ สี่ไปนะครับส่วนเลสเตอร์บุกไปพิชิตมิลวอลได้ สองศูนย์ อเดโมล่าลุกมันกับทางด้านคาเลเชียนาโชทำคนละประตูนาทีห้าสิบกับแปดสิบแปดนะครับแล้วก็มีเชลซีครับที่ต้องดวลจุดโทษชี้ขาดเหมือนกันหลังจากเล่นในซัมฟอร์ดบริดจ์ทำได้แค่เสมอกับแอสตันวิลล่า หนึ่งหนึ่ง โดยติโมแวร์เนอร์ครับก็หลังจากที่ยังทำประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ก็มาทำประตูเมื่อคืนนี้ได้ช่วยให้เชลซีนำนาทีห้าสิบสี่ คาเมรอน อาเชอร์ตีเสมอให้กับแอสตันวิลล่านาทีหกสิบสี่ดวลจุดโทษชี้ขาดเป็นเชลซีที่เจ๋งกว่า ก็ชนะไป สี่ประตูต่อสามนะครับของทางด้านแอสตันวิลล่าในพลาด สองคนคือแอชลีย์ยังที่ฤดูกาลนี้กลับมาเล่นกับแอสตันวิลล่าอีกแล้วก็มาเวเลส นาคัมบ้าส่วนทางด้านเชลซีพลาดคนเดียวคือคนที่สี่เบนชิเวลส่วนอีกสี่คนไล่ตั้งแต่คนแรกไปถึงคนสุดท้ายคือลูกากูเมสันเมาส์รอสบัคลีย์ไปจนถึงริสเจมยิงเข้านะครับเชลซีก็เลยผ่านเข้ารอบ ไปได้ เช่นกัน นอกจากนั้น ก็มีอาร์เซนอลที่ชนะวิมเบิลดัน สามศูนย์ ก็ได้ พูดถึงไปแล้วนะครับก็เป็นอเล็กซองลากาเซต เอมิลสมิธโรแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเอนเคเทียทำคนละประตูให้กับอาร์เซนอล ส่วนไบรตันก็ชนะ สวอนซีได้ สองศูนย์ นะครับอ่ะเราพูดถึงเท่านี้ก่อนจริงๆมีการจับสลากประกบคู่มาแล้วและเวสต์แฮมที่ บุกไปชนะแมนยูไนเต็ดได้พวกเขาจะได้เล่นในบ้านแต่ต้องเจอแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของลีกคัพแล้วก็ไปพูดถึงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้ด้วยสุดสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันเสาร์เลยที่เชลซีจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกเราคุยกันพรุ่งนี้วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุล อัปเดตข่าวกีฬาที่วิทยุครอบครัวข่าว เดแฮแชมพูสมุนไพรปิดผมขาว แนบสนิทเป็นธรรมชาติ ด้วยส่วนผสมสมุนไพรธรรมชาติ คราม อัญชัน